อ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี หนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งครับ มือนี้สีมันพาพี่น้องล้างโพลี่นะครับ พอดีเล่มหมกไม้ไปไปได้โพลี่ครับพี่น้อง นี่ครับ จอก จอกมันเป็นบ่ตะเล็กเขาเอิ้นหยังก่อนแนวถุงห่อยานครับ
อืม
ถุงห่อยานงัวคุ้ยบ้านเฮาครับ นี่ครับล้างซักออกจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ พอดี เล่มหมกไม้ไปแล้วรอหางนี่เขาครับบ่ได้ขี่รถหายากหรอกครับกันซ้ำสิกิน
อืม
เดี๋ยวนะพี่น้องอันนี้ อันนี้เนื้อเนื้อตาบคางมันครับนี่ เนื้อตาบคางโอ้พี่น้องจะเสียบปานพาผมน่วมครับ นี่ครับ ปานพาผมน่วมเนื้อพี่น้อง
อืม
ชัดปะครับชัดชัดขนาดเป็นจะเสียบขนาดนั้นปะ
ชัดชัดชัด ชัด <laughs> พูดผู้ลังคนกำลังล้างมือให้กินต้มลี่โน่นน่ะคัดอย่างดีเลยพุ่น <laughs>
อันนี้อันนี้ยังมันตะเล็กนี่
เอออันนั้น
จอกหูหนู
จอกจอก
จอกเลยเนาะจอกจอกครับมัน
แมนแมน อืม
สภาพมันก็คือจังกันละ เพิ่นปาดพุ่ง งัวบ้านเฮาถิ่มไปในป่าล่ะพี่น้อง
อืม
พอดีหนุ่มแบงเล่มบอกไม้ไปเลยไปเห็นครับโอ้ยเป็นจังบุญอยู่พี่น้อง
อืม
มันจะบ่ได้กินปีนี้ดิ
ว่ามันสิบ่ได้กินหรอกครับปีนี้ พอดีเลยได้เฮ็ดต้มใส่เทียงครับ
นี่ก็เที่ยงพอดีล่ะเที่ยงบ่าย
พี่น้องใหม่ๆเลยครับยิ่งได้ประมาณสองมือ ยิ่งได้ประมาณสองมือครับอากาศมันเย็นบ่ท่านบูดหรอกครับบ่ท่านเน่าครับ
มันสดๆเลย
สดๆเลยพี่น้อง
ซ้ำแซ่ตู้เย็นมันเฮาไว้นั่นล่ะ
เอ้ยที่มันดวงดีให้ครับนี่ครับ ล่างไปหนึ่งล่างก็นี่ เรียบร้อยครับ
อืม
อ่ะให้ถือกล้องไฟ นี่ครับ ตะเล็ก คนไถนาเก่าละเรา ล่างใส่ครับตะเล็กล่างใส่ครับพี่ปัก
เตะอ่อนครับเตะอ่อน
ไม่คมล่างบ่
นั่งก็ได้
ล่างก็ได้ที ใส่อ่อนมันครับพี่น้องอันนี้ อันนี้ซุ้มล่างแล้วครับนี่ ป้าแต่เสียบเนาะขาวงามพี่น้องเบิ่งเลยครับ บ่ท่านต้มนะครับบานเอาไปต้ม เดี๋ยวสิต้มตอนต้ม สิถ่ายคลิปไว้พี่น้องเบิ่งดอกครับ ถ้ามันเป็นตาเสียบเนาะ นี่พี่น้องอันหนึง อันจอกหูหนูมันบ่ตะเล็กเพิ่นเดิน
นะครับจอก อันนึงจอกอันนึงเนี่ย
นี่ครับ อันนี้แหนมันติ
เดี๋ยวคิริว
เนี่ย ได้เต็มถาดดอกไม้พอดีครับพี่น้อง ได้น้ำตกพอดีพอดีเลยครับท่านลำท่าน น้ำไหลงามครับ
น้ำแยก
อันนั้นเป็นคนนั่งถ่ายกินครับ ซ่อมเหตุการณ์พี่น้อง เป็นคนซ่อมเหตุการณ์ครับพี่เหลือม ได้เจออีกแล้วเล่ามือนี้ <laughs> โอ้ เอ้าคือว่าบูดบ่หัวถุงเท้าคือเปียก ล่างโพลี่ครับล่างใสครับ เครื่องในเครื่องในกวางมูดครับ นี่สัมภาษณ์สดคนใหม่กันครับผู้คนมาท่านเคยกิน ดีใจว่าพ่อใหญ่สิได้กินแล้ว
ครับดีใจอยู่ครับ
อาหารสัตว์ป่าเนาะ
ฮ่าฮ่า
เพิ่นล่าเพิ่นล่าฤดูกาลละเทือครับ ปีละเทือ
ปีละเทือ
ปีละเทือครับฤดูกาลได้ล่า
เทือละเดือน อ่าเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศเก็บบังไม้ได้คนละยี่สิบสามสิบโลแล้วครับมื้อนี้
ไม่ก็หายากพี่น้องเอ้ย
ไม่ก็หายาก ไม่เหลือมเราบ่กล้าขามมาพี่ครับเราย่านย่านน้ำมัน <laughs> เออพี่น้องน้ำตกงามเด้ครับ
ขึ้นไปเลยเลย เรื่องตรงนี้ฟังผม
ผืนป้องนี่เลยได้อยู่ ใส่เด้อครับพี่น้องเงาๆบ่บ่แม่นอีหยังเด้ ตะเล็กล่างใส่อยู่ บ่ทันกาครับมันเอา โอ้ ถุงสามสิบกีบก็บ่ยังกันบ่ตะเล็ก
ถุงอิหยังกระสันแสดงว่าถุงจอก
ถุงจอกก็ซื้อถุงสามสิบกีบกาเอาไปแล้ว
อันนี้กินให้เอ้ยฝรั่งเขาปาดเอานะบ่ฝรั่งก็กินเป็นแล้วดิ
แม่นบ่ ถ้าในเมียฝรั่งคนไทยในเมียคนไทยเนาะ นี่ครับพี่น้อง มันคือของเครื่องในงัวบ้านเฮาบ่
คือกันแล้วครับกันเป๊ะเลย
อันเดียวกันนะ
มีทุกอย่างมีจอกมีเนี่ยมีตามกีบมันเที่ยหน้า
นี่ครับ โอ้ยดวงดีแล้วล่ะพี่น้องว่ามันสิบ่ได้กินน้ำเพิ่นเมื่อคืนก็เห็นเพิ่นกินแตกแซวแซวอยู่บ่กล้าไปกินน้ำเพิ่น มามื้อนี้เจ้าของบ่ได้ซะ
อืมเขาก็ไปกินอาหารเงี้ยกันเนาะ
โอ้ยของ ค่า ทีมงานที่มาเฮ็ดงานนำกันเบิ่งคลิปหนุ่มแบงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับที่บ่ได้แบ่งไว้ให้มันมันมัน
อะไร
มันพุ่งบ่ใหญ่ครับ
ไปญาติอีกาซื่อ
ไปญาติอีกาเอาครับ
มันได้หลายเที่ยวไปเพื่ออยู่ดอก
เพียงไหนแต่เล็กมือนี่มาทานวะ
บ่ โอ้ แน่นอนนะแต่เช้าเลย
<laughs> สมอยากเลยได้ยินเสียงปืนเขาน้ำลายแตกพะนะตะเล็กแล้วว่า
หาบ่พอนะครับอันที่ได้ยินเสียงปืนนะจักอยู่ไสบุ
นี่พี่น้อง โอ้ดีเนาะเขายิงเราเขาก็ปาดทิ่มไว้คนไทย เพิ่งเลยครับ
โอ้ปวดมือพี่น้องเอ้ย
เอาโชว์ยกโชว์นะ เอาทั้งเอาทั้งสบายเออ เอ้ยแต่เสียบเนาะ
ถ้ามันแห้งอยู่ห้องไปเบิ่งอยู่หรอกพี่น้อง
<laughs> ปานปานปานพาเช็ดตัวเนาะปานพาคุณหนูบ้านเฮาไหม ย่องออกเออเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่
บ่ได้เฮ็ดโชว์โพสครับเฮ็ดสะอาดอย่างดีครับเฮ็ดกินเจ้าของ
ถ้า นี่แหละครับมันช่วงช่วงที่จะได้กินโพลี่คือว่าช่วงเก็บบักแดงครับ ก่อนสิกลับบ้านประมาณ สองสามวิคครับ เดี๋ยวไปพ่อใหญ่ เอาสำนีเนาะพี่น้องเนาะล้างเรียบร้อยแล้วครับ
ถึงก้อนนี่คือพี่ติ
บ่ใส่ถาดไหมบ่ ใส่ถังคือเรา
ไปถามเจ้าน่ะ
ล้างถังไหม
ใส่ถังอยู่เป็นง่ายกว่าว่ะ
ใส่ถัง
มันใส่ถังอยู่ง่ายกว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเบิ่งคลิปเราพี่น้อง เดี๋ยวไปตอนไปต้มแล้วก็สิได้ ข้าวมันเป็นตะแซ่บก็ได้ทายพี่น้องเบิ่งอยู่หรอกครับ นี่พี่น้องเต็มถาดพอดีครับ
ถุงน้ำใส่ป่ะนี่พอได้ป่ะนี่
เอาเนี้ยเอาเนี้ย เดี๋ยวไปครับตะเล็ก
เรียบร้อยครับแป๊บเดียวมันน้ำไหลๆนี่ล่างแป๊บเดียว
ล่างถัง เอาใส่ถังถังหิวง่ายหิวง่าย
น้ำสถานที่ล้างมันเหมาะครับมันน้ำมันไหลครับ
ครับเดี๋ยว
อ่าสำนีเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ
โอ้ยสงกรานต์บ้านเขาก็สิเล่นม่วนว่ะ
เดี๋ยวต้มให้นุ่มแบงไทยเบิ่งอีกทีนึงอยู่
ทายบ่ทายพี่น้องเขาเบิ่งน้ำอยู่ดอกเนาะ
ต้ม ตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่ข้างหมอเลยครับ
<laughs> จังเบิ่งคลิปตอนต้มอีกเด้อพี่น้องเด้อตอนมันสุกครับ เนี่ยตะปังยกโชว์เออ ผืนแรกครับผืนแรก ผืนที่สอง เอ่อไอ้ถุงมันเป็นถุงห่อหยามครับนี่ครับสามผืนแล้วพี่น้องปาดออก
มันมันบันนั่นเออกระเพาะอะไรมั้
กระเพาะเออกระเพาะมันแม่นกระเพาะได้เนาะ
แม่นกระเพาะนี่แหละกระเพาะ
สี่ผืนใหญ่ๆครับแล้วก็เหลือใส่ครับ
หัวเหียอยู่
โว้เหลืออีกผืนหนึงอีกโอ้ใหญ่เติบห้าผืน
เอาหัวผืนหน่อย
คือว่าตัวน้อย
วันคือว่าปูหน่อย
เว้ยว่ามันผูน้อยว่าแม่นเนาะพี่น้องแถมเนื้ออีกตอนนึงครับกามันดึงกินบ่ได้ อันนี้เป็นใส่ครับใส่เอาใส่ถาดไปยังนะปัก
ใช่เลยใช่
เบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำนีก่อนเนาะครับ
หิวง่ายใช่ไหม
ไม่จะออกไปง่าย
สวัสดีครับ